ลูกหายใจครืดคราดดูดนมไม่ได้ น้ำเกลือช่วยให้ลูกหายใจโล่งได้ค่ะแม่ เวลาที่เด็กมีน้ำมูกหายใจครืดคราดโพรงจมูกบวม ลูกจะดูดนมได้น้อย ดูดไปพักไปเพราะลูกไม่สามารถที่จะหายใจทางปากได้เหมือนกันกับผู้ใหญ่เราจะหายใจได้เพียงแค่ช่องรูจมูกช่องทางเดียว ถ้าลูกนะคะ มีน้ำมูกโพรงจมูกบวม ก็จะยิ่งทำให้การหายใจลำบากได้มากขึ้น แล้วลูกนะก็จะร้องไห้งอแง การที่ลูกร้องไห้งอแงนั่นคือลูกนะคะ พยายามที่จะหายใจทางปากนั่นเองสงสารลูกเนาะแม่ ลูกนะก็จะนอนหลับไม่สนิทนะคะ ดิ้นนะคะ เพื่อหาท่าทางที่ทำให้เขาหายใจได้สะดวกที่สุด ลูกมีน้ำมูกหายใจครืดคราดโพรงจมูกบวม น้ำเกลือจะช่วยให้ลูกหายใจได้โล่งมากขึ้น เบบีเองคอก็ยังไม่แข็งนั่งก็ยังไม่ได้ ดังนั้นนะคะ การใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกลูกจะช่วยบรรเทาอาการหวัดนะคะ บรรเทาอาการครืดคราดช่วยให้ลูกหายใจโล่งได้ และที่ลูกมีน้ำมูกครืดคราดนะคะ ใช้งานง่ายเพียงแค่สอดหัวพ่นเข้าไปที่รูจมูกลูกจะพ่นในท่านั่งหรือว่าท่านอนก็ได้ ถ้ากลัวว่าลูกนะคะจะดิ้นนะคะ แล้วก็ปลายพ่นสเปรย์นะคะ ไปกระแทกที่โพรงจมูกลูกดูแลห่อตัวค่ะ แล้วก็ฟิกใบหน้าลูกเล็กน้อยนะคะ สอดหัวพ่นเข้าไปที่โพรงจมูกลูกนะคะ แล้วก็กดพ่นนะคะ กดลงไปตรงๆแบบนี้ เห็นไหมคะ สายพ่นของน้ำเกลือก็จะพุ่งขึ้นมานะคะ สเปรย์น้ำเกลือนะคะเนาะไม่เจ็บไม่แสบไม่สำลักไม่ทำให้ลูกตกใจกลัวอย่างแน่นอนครืดคราดเล็กน้อยน้ำมูกไม่มากจะดูแลพ่นสเปรย์น้ำเกลือเข้าไปที่โพรงจมูกลูกเฉยๆก็ได้ หรือว่าถ้าลูกนะคะ มีน้ำมูกปริมาณมากจะใช้อุปกรณ์ดูดน้ำมูกออกต่อตามแบบนี้ก็ได้ และดูแลพ่นได้บ่อยครั้งเวลาที่ลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกครืดคราดนะคะพ่นก่อนกินนม ลูกจะกินนมได้ดีมากขึ้นเพราะว่าเขาหายใจโล่งถ้าพ่นตอนก่อนนอนก็จะยิ่งมีประโยชน์มากๆนะคะ จะช่วยให้ลูกค่ะหายใจโล่งนอนหลับได้ดีมากขึ้น ดังนั้นเวลาที่ลูกเป็นหวัดคัดจมูกหายใจครืดคราดพ่นได้บ่อยครั้งไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าน้ำเกลือไม่ใช่ยาสามารถพ่นได้บ่อยครั้งเวลาที่ลูกมีอาการค่ะ น้ำเกลือพ่นจมูกสำหรับเด็กนะคะของ Tinynose นะคะ ใช้ได้กับลูกที่อายุ 1 เดือนขึ้นไป หลังจากที่เปิดใช้งานแล้วเก็บได้ 1 เดือน หัวพ่นสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดอบนึ่งฆ่าเชื้อด้วยเครื่อง UV นะคะ แล้วก็สามารถนำกลับมาต่อใช้ซ้ำแบบนี้ได้หวัดกับเด็กน้ำมูกครืดคราดเป็นสิ่งที่ต้องเจอน้ำเกลือพ่นจมูกสำหรับเด็กนะคะ มีติดบ้านไว้ลูกครืดคราดเมื่อไหร่หยิบจับพ่นใช้ลูกหายใจโล่งค่ะ เป็นสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกสำหรับเด็ก Tinynose เหมือนกันกับแม่โบก็ได้จิ้มได้แต่กล้าแม่ค่ะ หรือที่บ้านฟ้า Tinynose นะ